ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะคะมาพบกับมิ้งแล้วก็โตโต้นะคะที่โชว์รูมรถยนต์ตี๋รถสวยนะคะรังสิตคลองสองปทุมธานีใช่แล้วนะคะ
จ้า ช่วยกดแชร์ให้ก่อนนะคะ
ใครที่เข้ามานี่ทำแบบโตโต้เลย กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะเนาะวันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะของตี๋รถสวยของเรานะคะ
จ้า
ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ผ่อนรถฟรีค่างวดนะคะ โดยเฮียตี๋นะคะ ใจดีจ่ายค่างวดให้ อันนี้คือจ่ายค่างวดให้โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเอ้ยชัดชัดชัดได้อยู่ อ่าบอกแล้วนะคะว่าไม่ต้องจ่ายค่างวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเลยของเราเนี่ยจ่ายค่างวดให้ทำไมไม่รีเสียงเสียงมันสะท้อนเข้ามา
แป๊บหนึ่งโทรศัพท์ใหม่อะค่ะ
อ่ะเราทำไมเฮ้ออ่ะโทรหาเขาหน่อยนะเขาทั้งโหลดเสียงลิงโทน
ใช่
โหลดอะไรมาใหม่หมดศูนย์แปดห้าหนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอโตโต้แบบแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวมิ้งส่วนมิ้งเดี๋ยวจะบอกเรื่องโปรโมชั่นอย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปนะคะว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะผ่อนรถฟรีค่างวดนะคะโดยที่ลูกค้าเนี่ยออกรถไปแล้วนะคะถึงวันนี้ออกรถข้างออกไปแล้วแล้วเราต้องจ่ายถึงดิวจ่ายค่างวดเนี่ยสมมติเดือนหน้าค่างวดเรียกเก็บแล้วนะคะไม่ต้องชำระเดี๋ยวโชว์รูมของเราช่วยจ่ายให้นะเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะโปรโมชั่นนี้เพราะว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยมีเงินเหลือเก็บเนี่ยสบายๆเลยนะคะตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยมันฟรีให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันภัยรถยนต์ภาษีรถยนต์พรบรถยนต์นะคะแถมยังมีรับประกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อคืนในกรณีที่ถ้าเกิดลูกค้าออกไปแล้วไปเช็คเจอชนมาคว่ำมาจมน้ำเลขไมล์ไม่แท้เอามาคืนเราได้เลยนะคะตรงนี้รับประกันเลยนะคะระบุในสัญญาชัดเจนมากๆเลยว่ารับซื้อคืนนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะคะแล้วออกรถไปเนี่ยดูแลหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์มิ้งเนี่ยบอกเลยว่าเราดูแลเหมือนญาติพี่น้องเลยนะคะตรงนี้นะฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ในการซ่อมบำรุงนะคะถ้าเกิดว่าเอารถเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะมีฉุกเฉินช่วยเหลือนะคะอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะหนึ่งปีเลยนะคะตรงนี้รถเสียไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานตะวันออกตะวันตกนะคะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคุ้มครองทั่วประเทศไทยนะคะขอให้อยู่ภายในประเทศไทยนี่แหละ
ได้ค่ะ ใช่ จ้ะ
นะสามารถโทรเรียกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยางแตกกลางทางเปลี่ยนไม่เป็น กุญแจลืมในรถน้ำมันหมดหรือว่าต้องการรถยกรถสไลด์ลากจูงนะคะคุณพี่ดูแลให้เลยนะคะแล้วมีบริการนะคะของเราเนี่ยชดเชยรายได้ให้ที่สำคัญเลยนะคะที่โชว์รูมของเราตี๋รถสวยรถมือสองวันนี้นะคะทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนอกจากจะผ่อนฟรีแล้วจัดไฟแนนซ์จองรถก็ฟรีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเตรียมเงินมาแม้แต่บาทเดียวในการที่จะจองรถเพราะบางที่เนี่ยเขาต้องจ่ายเงินจองจ่ายเงินมัดจำถึงจะได้รถไปนะของเราเนี่ยแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบก็จองรถได้ฟรีนะคะถือบัตรประชาชนมานะพี่นะสามารถจองรถได้นะคะเช็คเครดิตได้เบื้องต้นนะคะถือเอกสารมาครบจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมไม่เรียกเก็บเลยเพราะฉะนั้นเลยนะคะคุณพี่นะมั่นใจได้เลยว่ามาที่นี่ไม่โดนเก็บตังค์ก่อนแน่นอน
ถูกต้อง ค่ะ
อ่ะ นอกจากที่ว่าจะจองรถแล้วใช่ไหมจองฟรีจัดฟรีแล้ว เรายังให้มีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งเส้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเลยใครที่สนใจรถยนต์มือสองรีบเข้ามาเลยนะคะ โชว์รูมของเราเปิดทำการทุกวันนะคะแปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะอยู่ที่รังสิต
ของสองธัญญานั่นเอง
นะคะคลองสองธัญญะนะคะ ก็เส้นรังสิตมุ่งหน้าไปนครนายกนะคะ ใครที่มาจากทางฝั่งฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เลยมาสักประมาณสักสามกิโลซ้ายมือจะเจอโชว์รูมของเรานะคะ อยู่ข้างตลาดลานพระรูปคลองสองนะคะ จะเจอโชว์รูมของเราเนี่ยขึ้นป้ายเบิ่มเลยนะคะ ว่าตี๋รถสวยออกรถหนึ่งบาทแถมฟรีภาษีพรบประกันภัยนะใครที่เข้ามาไม่ถูกนะคะ โทรหามิงโดยตรงนะคะ ศูนย์ หก ห้า แปด สี่ สอง ห้า สี่ แปด ห้า นะคะ หรือว่าโทรหาโตโต้ได้เลย
ใช่ค่ะศูนย์แปดห้าหนึ่งพันสี่ร้อยนั่นเองนะคะ
อ่านะคะ พวกเราสองคนนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะ อยากให้ได้รถที่ดีไปใช้งาน อยากได้ อยากให้แบบได้ที่โปรโมชั่นที่เจ๋งๆไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของเราเนี่ยรถมีให้เลือกแบบมากมายเลย แต่ละคันเนี่ยใส่ชุดแต่งทั้งล้อแม็กทั้งสเกิร์ตนะ ถ้าเกิดเป็นตัวรถเก๋ง ถ้าเป็นตัวโฉมตัวรถกระบะ ก็ใส่ล้อซิ่งมาให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าออกไปขับหล่อขับสวยได้เลยอ่ะไม่รอช้ารีบพาดูรถกัน
เราพาลูกค้าไปดูได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวตาเราแชร์มั่ง
โอเคได้เดี๋ยวตามโตโต้มาก่อนเลยนะคะอ่ะใครที่เข้ามาวันนี้นะคะฝากนิดนึงนะกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะอ่ะไม่ต้องไปไหนไกลเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ Honda Jazz ตัวนี้รถสวยมากนะคะใครที่สนใจอยากหารถ Honda Jazz รถห้าประตูนะคะไซส์บริอ่าไซส์ประมาณนี้เลยนะคะเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะคุณลูกค้ารถสวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะได้โฉมหน้าที่ใหม่แล้วแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะคะหรือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า ค่ะรถสวยสภาพดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะกระจังด้านหน้าเนี่ยสวยมากบอกเลยเปลี่ยนเป็นรังผึ้งแล้วแล้วก็มีโครเมียมนะคะตัดสลับกับรังผึ้งแบบนี้เลยรถถือว่าสวยใช้ได้เลยคันนี้นะคะหน้าสวยรถเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะรถเดิมๆจากโรงงานเลยราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทตัวนี้จะเป็นรุ่น V นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทตรงนี้นะคะก็คือจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะเน้นย้ำเลยนะต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะถ้าใครกำลังจะหาซื้อรถอยู่ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นและแจกโปรโมชั่นนี้ให้กับคุณลูกค้าไปเลยคือโปรโมชั่นขับฟรีค่ะขับฟรีถึงสิ้นปีเลยนะคะเราช่วยผ่อนลูกค้าจนถึงสิ้นปีลูกค้าจะเริ่มผ่อนงวดแรกนะคะก็คือเดือนมกราคมนั่นเองนะคะสนใจรีบเข้ามาดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครมีคำถามอะไรหรืออยากดูรถรุ่นไหนนะคะสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านหน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยเดี๋ยวดูรอบๆคันกันนิดนึงดีกว่าเนาะ รถสวยมากคันนี้สีเทาดำนะคะราคานี้จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยแหละคุณลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณลูกค้าจะได้นี่เลยนะคะโปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปี คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น V ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเปิด อ๋อได้ไหมได้ไหมอ่ะให้ดูหน่อย ด้านหน้าด้านในด้านหลังนะคะ บอกได้เลยคันนี้เนี่ยแจ๊สตัวนี้เนี่ยพับเบาะได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ คุณลูกค้าเครื่องยนต์น่ะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ซึ่งถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็รูปทรงก็ใช้ได้อันเนี้ยรถเดิมๆเลย ซึ่งไม่ได้แต่งอะไรแม้กระทั่งเครื่องยนต์ก็เดิม แล้วก็ล้อก็เดิมนะคะ ภายนงภายในทุกอย่างเดิมหมดเลยค่ะ คุณลูกค้า สนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ตี๋รถสวยก็เปิดทุกวันเนาะไม่มีวันหยุดนะ ใครที่กำลังเข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้นะคะฝากนิดนึงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณลูกค้าหน่อยค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเดินมาตรงนี้เลยค่ะ คันต่อไปนะคะ คันนี้คันไหนไม่มีป้ายไม่เป็นไรอ่ะ ตัวนี้ก็ได้นะ โตโยต้าอันติดนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ รถสวยมากสภาพดีเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นกับ แปดพัน บาทค่ะ วันนี้ใครเข้ามาเราให้คุณลูกค้านะคะ ที่ดูไลฟ์สดของตี๋รถสวยเข้ามานะ เข้ามาจัดมาจองกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือคันนี้เนี่ยขับฟรี จัดฟรีจองฟรี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฟรีค่าประกันภัย ค่าภาษี ค่าพรบ และค่าดำเนินการไฟแนนซ์ทุกๆอย่างนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเนี่ยได้ขับฟรีกันไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าฟรีก็คือฟรีจริงๆนะ มาออกรถหนึ่งบาทก็คือหนึ่งบาท แล้วคุณลูกค้าขับรถออกไปเลย ใช้เงินแค่หนึ่งบาทแล้วไปผ่อนอีกทีนึงก็คือเดือน มกราคมนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ย สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ค่ะ รถค่อนข้างไซส์ใหญ่ ราคาเนี่ยอยู่ซีสามแสนห้าหมื่นแปดพัน ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น เราให้คุณลูกค้าเนี่ยขับฟรีไปเลยนะ ขับฟรีไม่พอเราช่วยออกค่างวดให้จนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ารถสวยคันนี้นะคะ เป็นรถสีเทาสภาพเนี่ยถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะคะ ใครที่กำลังสนใจหารถรุ่นปี สิบสาม เป็น Toyota Altis คันนี้นะคะ ต้องแวะเวียนกันเข้ามาได้แล้วนะ ที่ตี๋รถสวยนะ ตอนนี้อ่ะใครเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมนะ ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ใครอยากให้โตโต้ให้บริการลูกค้านะคะ ก็สามารถเรียกได้เลยนะ เพราะว่าโตอยู่ที่หน้าโชว์รูมนะคะ ทุกวันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่านะคะ นี่เลยดีกว่า มาสด้าก็มีสองคันนะ บอกก่อนเลย มาสด้าก็มีสองคันนะ ราคา บอกได้เลยคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เป็นสีขาวแล้วก็คันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ใครที่สนใจอยากหา Mazda สอง Skyactiv นะคะ เข้ามาได้เลยที่โชว์รูมนะคะ รถทุกคันนะคะของเราเนี่ยมีรับประกันนะ ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รถของเราเนี่ยจะรับประกันรถซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรบ้าง รถชนหนักนะคะ รถพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือไม่ไม่แท้เนี่ย ทางเรายินดีนะคะ ที่จะรับซื้อรถคืนนะคะ ถึงลูกค้านะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ลูกค้าออกไปเท่าไหร่เรารับซื้อคืนเท่านั้น นะคะ บอกได้เลยเราระบุชัดเจนในสัญญา แถมยังออกไปเรายังมีบริการหลังการขายนะ นี่เลยนี่มาด้าพวกนี้นะ ออกไปเนี่ยถ้าเกิดรถมีปัญหาหรืออะไรนะ เอากลับเข้ามาเลยนะคะ เราซ่อมฟรีค่าแรงค่าอะไรกับคุณลูกค้า เออเออแล้วลืมบอกไปเลยนะ ใครที่กำลังอยากออกรถช่วงนี้ถือว่าโชคดีมาก นอกจากขับฟรี ฟรีทุกอย่างเขาเรียกว่าฟรีฟรีฟรีแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งฟรีค่ะ ก็คือได้ลุ้นรับโชคกับตี๋รถสวยนะคะ เราจะแจกสร้อยคอทองคำทุกๆเดือนนะคะ เดือนละหนึ่งเส้นให้กับคุณลูกค้าไปเลยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแค่จองนะ จัดผ่านหรือไม่ผ่านว่ากันอีกเรื่องนะคะ บอกเลยนะคะ ไม่ผ่านก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทางทองนะคะ เดือนละหนึ่งเส้นเลยอ่าใครอยากมีทองใส่นะคะ หรือว่าใครอยากออกรถฟรีดาวน์นะคะ เชิญได้เลยที่ตี๋รถสวยนะคะ
สวยจังเราอะ
อ่า
อ่ะนะคะ ถึงไหนละ ถึงคันไหน
ถึงสองคันนี้แล้ว
โอเคอุ๊ยสวย แล้วก็อีกคันนึงให้ดูชุดแต่ง
อ่ะ
ให้ดูชุดแต่งเพราะว่าตัวเนี้ย
ได้
ตอนแรกที่เราให้ดูวันนั้นมันยังไม่ได้ใส่สเกิร์ต
อ่ะฮะ
นะ วันนี้นะสเกิร์ตมาแล้วนะ วันนี้ฝนตกทั่วท้องฟ้าเลย
ใช่ใช่ตกทั้งวี่ทั้งวันนะคะ
ใช่แล้วนะคะ แต่โชว์รูมของเราก็ยังเปิดทำการอยู่นะ ถึงจะแบบว่านะคะ
ใช่
มีฝนตกขนาดไหน
ใช่
นะคะ ก็ใครที่อยากจะเข้ามานี่เลยเสาร์อาทิตย์นี้ของเราเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลย
อ่ะฮะ
พี่คะเตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะ วันนี้เลยถ้าเกิดว่าจากจะเข้ามาก็ยังถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
ถูกต้องหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
นะพรุ่งนี้ก็เข้ามาได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะคะ คุณพี่นะคะปิดทำการอ่าทุ่มครึ่งนะเสาร์อาทิตย์ของเราเปิดทำการเหมือนกันเวลาเดิมนะ
ใช่แล้วค่ะ อ่าฮะใช่
วันหยุดนะคะตะเลิกอะไรวันที่สิบสามตุลานี้ก็เปิดนะคะ
ใช่ก็เปิดนะคะ
ถือเอกสารเตรียมมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ
ใช่
เป็นตัวอ่าโฉมปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดค่ะสิบแปด
สิบสิบแปดหรือสิบเจ็ดนะ สิบแปดนะคะ ตัวนี้ราคาสี่สองแปดเนาะโตโต้นะ
จ้ะใช่จ้า
ก็สภาพรถสวยมากนะคะ แล้วก็ได้ตัวล้อแม็กได้ตัวสเกิร์ต
อืม
อ่ะ คือใส่ล้อใส่สเกิร์ตมาใหม่ตอนแรกมาเป็นตัว
อ่ะฮะอ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้
เออเออเออดู เมื่อกี้เหมือนมีพี่เขาถามอะไรสักอย่างหนึ่งลืมดู
ไม่ได้ดู
อ่ะนะคะ ก็มีชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ พร้อมหมดเลยนะ สภาพตัวรถถือว่าสวยถือว่าดีมากๆเลย
เขาถามว่ามี Fortuner โฉมใหม่มาไหม
โฉมใหม่ยังไม่มีจ้ะมีหน้าแชมป์นะจ๊ะ นะ รุ่นนี้โอเค สี่สองแปด รถมือเดียวนะคะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นนะ ผ่อนตอนนี้นะคะ ค่างวดอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะคะ คุณลูกค้า แปดพันเก้าร้อย เนี่ย ผ่อนปีถึงสิ้นปี เก็บเงินเลยนะคะ เอารถคันนี้ โอ้โห สวยเลย เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ แฮชแบ็กเนี่ยเป็นตัวห้าประตูนะคะ เป็นตัวห้าประตูคือแบบว่าสวยมาก
อืม ใช่สวยมาก
ข้างหลัง ไม่ค่อยเห็นเนาะ วันนี้แบบว่ามืดเพราะว่าอังกอร์ลงเสมือนท้องฟ้าลิบอะไรนะวิปริตลิปริต <laughs> โอเค อ่ะ ดูโซนกระบะดีกว่า จะสว่างหน่อย
ได้ได้อะ
ดูด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้า โอเค เพราะว่าวันนี้เข้าในเต็นท์แล้วมืด มืดมากเลยนะคะ ฝนตกอีกแล้ว อ่ะ มาด้า บี ที ห้าสิบดีกว่า ตัวนี้สวยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ตัวนี้สภาพดีมาก ใช่ สวยมากเลย รถปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบแปด นะคะ รุ่นนี้ เป็นตัว บี ที ห้าสิบ เครื่อง สองพันสอง นะเป็นรุ่นโปรนะคะ
อือฮึ
ตัวนี้นะคะ สองพัน สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ ผ่อนประมาณต่อเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทนะคะ ตัวสภาพยกสูงสีขาว คือสวยมากคันนี้นะคะ เดิมทุกจุดทุกตัวเลยคุณลูกค้าค่ะ วันนี้ค่างวดผ่อนฟรีถึงสิ้นปีนะ ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลในการออกรถยนต์มือสอง สอบถามกันเข้ามาได้เลยสภาพแบบนี้คือแบบสวยมากที่นี่เราขายรถเดิม
ได้แล้วค่ะ
และมีคุณภาพถึงจะแต่งมาเนี่ยเราก็ใส่แบบว่าตัวพวกลงพวกล้อมานะคะ ฝากเบอร์ติดต่อได้เลยใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นแคปเปิดแคปได้นะคะ คุณลูกค้าอ่ะ เรามาบอกเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ในการออกรถยนต์มือสองวันนี้นะคะของเรานะ
ค่ะ
จะรับนี่เลยบอกเลยให้คุณลูกค้าที่ออกรถเพียงแค่หนึ่งบาท หรือว่าฟรีดาวน์กับโชว์รูมของเรานะคะ
อ่าฮะ
คุณลูกค้าของเราเนี่ยแค่นะคะ เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการโรงงานและวิสาหกิจนะคะ
ค่ะ
กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ รายได้เนี่ยรับผ่านบัญชีธนาคารก็คือเงินเดือน
ถูกต้องค่ะ
โอนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ประวัติเนี่ยก็คือขอใสๆได้ ไม่เคยมีเครดิตอะไรได้นะคะ หรือว่าจะมีผ่อนอยู่แล้วผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้านะคะ
ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน
รายได้เนี่ยสองเท่าของค่างวด
จ้ะ
เงินเดือนเนี่ยสมมติว่ารายได้คันหนึ่งเนี่ยลดผ่อนอยู่ เก้าพัน คุณลูกค้าต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หรือว่าลดผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งเงินเดือน
ใช่
สองหมื่น ลดผ่อน ห้าพัน เงินเดือนหมื่นหนึ่งพี่นับแบบคูณสองไปเลยนะเกณฑ์ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
คืออันนี้คือเกณฑ์ standard ทุกธนาคารนะคะ แต่ว่าลูกค้าของกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดว่าจะประวัติใสๆหรือว่าประวัติดีก็แล้วแต่จะออกรถฟรีดาวน์ได้ทุกคนทุกคันนะแค่เข้ามายื่นเอกสารของเราได้จัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม
หรือว่าอีกกลุ่มประเภทหนึ่งคือกลุ่มค้าขาย อย่างค้าขายเนี่ยขอหน้าร้านชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ
อ่าฮะ
หรือว่ารับเงินสดอ่ารับเงินสดที่มีแบบว่าเป็นนายจ้างเขาโอนให้เรานะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้มีประวัติ เช่นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรดี ต้องมีเครดิตเท่านั้นนะคะ คุณพี่
ใช่ค่ะ
รับเงินสดเนี่ยหนูขอนิดนึงนะคะ ขอเป็นรูปแบบบริษัทเท่านั้น ตอนนี้รับรองบุคคลเป็นบุคคลรับรองกันเองยังไม่ได้นะคะ พี่เพราะว่าแบงค์เขายังไม่พิจารณาให้แต่ก่อนเขาพิจารณาให้แต่ตอนนี้คือแบบตั้งแต่เงื่อนไขโควิดมาเนาะ
อืม
เขาก็ยังไม่เปิดรับพิจารณานะคะ แต่ว่าเป็นรูปแบบบริษัทมีตาประทับแล้วโอแบบว่าเป็นรับเงินสดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะกลุ่มลูกค้ากลุ่มพวกนี้แหละหนูบอกเลยนะคะ มาที่นี่จิ้มคันได้เลย
ใช่แล้ว
นะฟรีดาวน์ได้หมดเลยแล้วง่ายๆ ไม่เกินสามวันทราบเรื่องเอารถออกได้ก่อนส่งมอบเนี่ยเปลี่ยนถ่ายของเหลว
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเช็คสภาพนู่นนี่นั่นอะไรให้หมดเลย
อืม
นะมีคำถามอะไรไหม
แป๊บนึงนะคะยังไม่มีคำถามนะคะ
อ่ะวันนี้ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะในการที่จะออกรถยนต์มือสองดีๆสักคันเนี่ยหนูว่านะพี่ตี๋ย์รถสวยของเราเนี่ยตอบโจทย์หลายๆอย่างเลยนะอ่ะเรามาดูตัว
ใช่
อ่า เอ็น พี สามร้อย ตอนนี้ เอ็น พี สามร้อย นะคะ มีรุ่นนี้นะ เดี๋ยวมิ้งดูราคาให้นะคะ สภาพสวยตัวนี้ได้ล้อด้วยนะคะ คุณพี่ capture หน้าจอได้เลยมาสอบถามกันได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูราคาให้นิดนึง ใครเอาป้ายราคามาติดติดคันที่ขายไปแล้ว
ติดผิดเหรอ
ใช่ตาหม่องแน่เลย
อ่าคันนี้เท่าไหร่สี่สองแปดป่ะ
น่าจะนะคะ เดี๋ยวขอดูราคาให้นิดนึงนะคะ รุ่นนี้คือรถสวยนะ แค่ยางแค่ล้อก็คุ้มแล้วค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะจ๊ะ เปิดแคปได้อีกต่างหากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เอารถออกไปทำมาหากินตอนนี้ เอ็น พี สามร้อย โอ้โหขายดีมากๆ มากๆ จนขนาดแบบว่าเกลี้ยงโชว์รูมเลยค่ะคุณพี่ค่ะนะ ตัวนี้เป็นรุ่น V นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว V นะ ได้ชุดแต่งล้อนะ แต่งสวยๆ หล่อๆ มานะคะ สีเทาเดิมๆ เลยนะคะ รุ่นนี้ดูแลทำความสะอาดง่าย แค่เปียกน้ำเนี่ย คุณลูกค้าเอาผ้าเช็ดไม่มีรอยขนมงขนแมวเลยนะคะ สภาพตัวรถถือว่าดีมากเลย รุ่นนี้นะคะ โครเมียมไฟตัดหมอก มีกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจังหน้าสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ พร้อมใช้งานที่สุดแล้วเรทผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาท คุณลูกค้าของตี๋รถสวยมาออกรถนะวันนี้นะคะ ผ่อนฟรีค่างวดโดยเฮียตี๋จ่ายค่างวดให้
ใช่
ไม่ต้องชำระเงินเลยนะคะ ถือเงินแบบ คือเขาเรียกว่าถือเงินเก็บไว้ในตัวเวลาจะจ่ายค่างวดเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาไม่ต้องชำระ เราจ่ายให้นะคะตรงนี้ถือว่าเป็นเงินช่วยคุณลูกค้า
อืม ลูกค้าถามมาค่ะว่าเอ่อมี
นะ
Fortuner หน้าแชมป์ไหม
หน้าแชมป์มี
ตัวเบนซิน
เบนซิน รถบิ้วอยู่พี่สีขาว
ใช่
ราคา หกสองแปด นะคะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดเจ็ด ติดแก๊สมานะ ตัวนั้นสีขาวเดิมสวยเลยเอามาล้าง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็มีรุ่นเนี้ย รุ่นนี้จะเป็นตัวโฉมแรกนะคะ ที่เป็นปี ศูนย์เจ็ด นะ สภาพตัวรถก็ถือว่าโอเคเลย คือแต่งเครื่องเสียงแต่งอะไรมาแบบว่าเต็มคันเต็มชุดเลยนะคะ รุ่นนี้ได้ล้อแม็ก
ค่ะ
ที อี แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษารถดีมาก เป็นตัวท็อปนะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ โฟร์ wheel drive นะคะ สายลุยสายเข้าป่าเนี่ยหนูมองดูว่าคันนี้ตอบโจทย์มากเลย
อ่าฮะ
ตอนนี้น้ำท่วมฝนตก
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครบเลยค่ะคุณพี่ได้นะ แบบนี้นะคะ ผ่อนฟรีค่างวดด้วยนะคะสำหรับรถตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ Fortuner นะคะ รุ่นตัวนี้เป็นโฉมแรกเลย ปี ศูนย์เจ็ด ผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆ ได้รถเจ็ดที่นั่งไปใช้งานนะคะ
อ่าฮะ
คุ้มมากเลยนะคะ ตัวนี้คือชุดแต่งแบบคำว่าอลังการ เดี๋ยวขอเปิดภายในให้ดูนิดนึงนะคะ สภาพตัวรถเนี่ยคือแบบว่าเขาแบบ ดูดีโตโต้เปิดไฟตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดเดี๋ยวเราเปิดข้างหลังให้ อ่ะ น้องนิกมานี่เลย อันนี้คือแบบว่าคือแต่งเต็มมาหมดเลยนะ ด้านแบบว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวของของตัวเครื่องเสียงนะคะ ของตัวเครื่องเสียงที่แต่งมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ชอบถูกใจนะคะ มาได้เลยนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ อยู่รังสิตคลองสองปทุมธานีธัญบุรีนั่นเอง อ่ะโตโต้ปิดไฟเร็ว วันนี้เราจะไปอย่างเร็ว อ่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว Prerunner นะ เป็นตัวสี่ประตูนะคะ เป็นตัว Revo นะ ราคาอยู่ ห้าแปดแปด ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท วันนี้นะคะ ฟรีค่างวดนะคะ คุณพี่ หนูมองดูเลยนะ คุณพี่ได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้งาน รถดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบว่ามีคิ้วแบบว่าตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ กันชนหลังให้นะ สภาพตัวแบบว่าตัวรถเนี่ยคือใหม่มากเลย ด้านเปิดตัวนี้ประตูอ่า เปิดท้ายฝาเปิดท้ายนะคะ เป็นตัวโครเมียมนะ มีกล้องหลังนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ รุ่นนี้นะคะ เป็น Toyota Revo Double Cab นะคะ ตัว สองจุดสี่ อี พี Runner รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กิโล สภาพตัวรถคือเดิมมากๆเลย เดิมจริงๆ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ขับแบบว่าใส่ควันที่ชอบนะคะ จะเอาไปตกแต่งใส่ลงใส่ล้อนี่ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะคุณลูกค้าอ่ะใครที่สนใจรถกระบะเนี่ยเรามีหลายคันหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะ เอ็น พี สามร้อย เหลือคันสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวสี่ประตูนะหรือว่าจะเป็นตัว Titan Cab เราก็มีนะคะ คุณลูกค้า All New ตัวนี้เลยใส่มาแบบว่ามีตัวคอกมาแล้วด้วยก็มีสำหรับ All New คันนี้นะคะ ราคา สี่แปดแปด สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า แซด Super Daylight นะคะ Super Daylight นี่คือตัวนี้เลยนะ มีตัวไฟ Daylight อยู่ข้างล่างนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ คุณลูกค้าสีเทารถเจออ่ามือเดียวเจ้าของเดียวนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นกับสองร้อย บาท คุณลูกค้าของตี๋รถสวยนะคะ มาออกรถนะวันนี้ เรทผ่อนที่มิงแจ้งไปสักครู่นี้นะคะ ไม่ต้องจ่ายค่างวด เราฟรีค่างวดให้นะคะ ถึงสิ้นปี หกสาม ผ่อนอีกทีหนึ่งมกราคม หกสี่ พี่ขาเอารถกลับบ้านนอก เอารถกลับต่างจังหวัด เอารถไปเที่ยวไปเที่ยวนะคะ ปีมงปีใหม่ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าคุ้มมากเลย ที่นี่ของเรานะคะ ได้ทั้งชุดแต่ง ได้ทั้งตัวล้อ ได้ทั้งแบบว่าผ่อนฟรี ทุกอย่างฟรีหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัย ไอ้ที่พูดมานี่ไม่ได้แบบว่าพูดเพราะว่า พูดไปเรื่อยไม่ใช่นะ เพราะว่าหนูเนี่ยมีสัญญาระบุในสัญญาระบุที่ตอนที่ลูกค้าจองชัดเจนเลย คือแบบว่าที่นี่จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยทำเป็นลายลักษณ์อักษร ลูกค้าจะได้แบบว่าเออมั่นใจเราได้นะ เพราะว่าแค่ลูกค้าจองมาเนี่ย บางครั้งเนี่ยหนูอาจจะพูดอย่างนี้ไปแล้วไม่รู้ว่าในใบจองมีแค่จองรถเนี่ยหนูก็มีทุกอย่างให้แล้วนะคะ ยิ่งออกรถไปได้ใบรับรถไปเนี่ยคุณลูกค้าจะมั่นใจยิ่งขึ้นเลย เพราะว่าเรามีอ่าเป็นตัวให้เซ็นเป็นจุดๆเลยนะคะอ่ะมีตัวนี้อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นตัว All New All New D-Max ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวแคปนะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ติดเครื่องเสียงมาเต็มเลยนะคะ เป็นตัวมี sub นะ มีซับวูฟเฟอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่อ่าตัวสิบ สิบสองนิ้วนะคะ เป็นเป็นเป็นแบบว่าข้างหลังนะ ข้างหลังแคปนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน สีดำนะคะ ติดสติกเกอร์ X Series มานะ แต่ไม่ใช่รุ่นโฉม X Series นะ รุ่นนี้เป็น All New Blue Power นะคะ หนึ่งจุดเก้า แอล ราคา ห้าสองแปด นะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ไปนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ สีดำเดิมสวยมากมาก
ค่ะ
คือใช้คำว่ามากแบบมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะคุณพี่นะ สภาพตัวรถนะคะ ภายในเนี่ยคืออยากจะบอกว่าแบบโอ้โหแจ่ม ภายในสีเบรดนะคะ แต่ตกแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้วยเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอ Android นะคะ เป็นตัวหกเกียร์นะ ข้างหลังเนี่ยนะคะ จะมีเป็นที่มิงบอกเป็นซับสิบสองนิ้วนะคะ ตัวนี้มาลำโพงแหลมมีนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตัว มีตัวพวกเบสพวกอะไรครบหมดแหละค่ะคุณพี่นะ แล้วก็มีตัวไอตัวเนี้ยที่มันปรับ จูนเห็นไหมมีอันนี้ด้วยคือทุกอย่างครบหมดพี่หล่ออ่ะคือหล่อมากเลยนะคือนี่แบบว่าอยู่บ้านแบบไม่ต้องไม่ต้องเปิดเครื่องเสียงในบ้าน กินเหล้าหลังรถเอาพี่อ่ะนะใครที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะโทรหามิ้งโดยตรง
ใช่
ศูนย์ หก ห้า แปด สี่ สอง ห้า สี่ แปด ห้า นะคะหรือว่าน้องโตโต้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ไม่ใช่นั้นเบอร์น้องทราย
หนึ่งแปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะคะแต่โทรหาทรายก็ได้อ่ะพวกเรานะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะที่อยากจะเข้ามาที่โชว์รูมกันอยากจะมายื่นจองยื่นจัดเอกสารนะคำเดียวที่อยากจะบอกคุณลูกค้านะคะว่าที่นี่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ยุ่งยากถือเอกสารมาครบถ้วนเนี่ยหนูบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังตรงไหนรู้ไหมว่าเกิดบางคนเนี่ยคิดในใจว่าฉันจะต้องแบบเฮ้ยมาฟรีหรือเปล่า
ใช่ อ่ะฮะ ค่ะ
ถ้าไม่ติดเครดิตอะยังไงก็ผ่านเนาะหนูมีไฟแนนซ์รองรับให้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเลยมั่นใจได้เลยว่าที่เนี่ยไฟแนนซ์ดันแน่นอน
จ้า
นะคะมีปัญหา อ่าเรื่องการออกรถเช่นไม่มั่นใจว่าตัวเองจะออกได้ไหมหรือว่าติดขัดเรื่องอะไรโทรมาคุยกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
ให้คำปรึกษาฟรีนะพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่กล้าสอบถามของหนูเนี่ยสอบถามได้ไม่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 คือแบบ คือไม่โกรธหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นกันเองดีกว่านะคะเพราะว่าอยากจะให้คุณลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวเราช่วยช่วยแนะนำนะเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยวันนี้เจอเยอะมากเรื่องการติดแท็กซิ่ง
ค่ะ
แท็กซิ่งคืออะไรจะบอกไว้นิดนึงว่าการที่เราเนี่ยไปขอสินเชื่อเยอะๆแล้วเขาไม่อนุมัติหรือว่าขอไปแล้วเขาผ่านหรือไม่ผ่านก็แล้วแต่มันเป็นแบบว่า
อือหือ
แล้วไม่เอาเขาหรือว่าเขาไม่เอาเราแล้วมาจับอีกที่หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแท็กและแท็กเกินสองแท็กเกินสามตอนนี้ไฟแนนซ์ไม่ประเมินแล้วนะไฟแนนซ์กลัวเราแล้วพี่เพราะฉะนั้นเลยนะคะเอาให้จบนะคะมาให้จบดีกว่าทีเดียวนะคะมาหาเราได้เลยนะหรือโทรสอบถามกันก่อนนะพี่นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเรื่องแท็กมาโหหนูโดนมาเยอะมากเลยวันนี้แท็กสามครั้งไปไหนไม่ได้เลยบอกลูกค้าพี่พักก่อนนะอย่าเพิ่งไปยื่นที่ไหนนะเพราะว่าการที่เราขึ้นแท็กซิ่งอะเนาะแบงค์ไม่รับเลย
อ่ะฮะ ใช่ ต้อง ต้อง ใช่ค่ะ
เกินเกินสามสามรอบก็ไม่เอาแล้ว อ่ะนะใครที่ประวัติใสๆอ่ะอยากจะได้รถนะรีบมาที่นี่เลยนะคะถ้าเกิดรับเป็นสลิปเงินเดือนฟรีดาวได้หมด
ใช่ค่ะ
นะคะ อะไรต่อ
อ่ะ
หน้าแชมป์ก็ยังไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ อ่ะ
มืดใช่ไหม นะอ่ะไปดูตัวนู้นก่อนก็ได้ริมริม ได้
ใกล้เคยขายนี่ไง
อ่ะ ตัววิโก้นะคะมีหลายคันเลยของเราอ่ะกระบะด้านหลังเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเคอรี่เออนาวาร่าตัวนู้นรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกรถได้เลยตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ตัวโฉมเก่าปีสิบสาม
โอ้ยดีไม่ลื่น
นะ ราคาอยู่ที่สามแสนต้นๆตัวไททันตัวนี้ก็มีไททันตัวนี้สี่ประตูราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนต่อเดือนประมาณ แปดพัน บาทนะใครที่สนใจนะคะฝากเบอร์ติดต่อได้ด่วนเลยตอนนี้นะคะมีแบบเออแจ๊สอยู่ข้างหลังเลยอยากจะให้เห็นมากๆเลยโคตรสวยเลยได้มาใหม่วันนี้เครื่องเสียงครบไม่ใช่เครื่องเสียงเลยชุดแต่งเตะแน่น
ใช่
แน่นมากเลยพี่นั่งรถคันนั้นแล้วหูไส้กองเลย อ่ะนะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะเข้ามาชมรถนะคะ ที่โชว์รูมของเรานะ เราตั้งอยู่รังสิตคลองสองปทุมธานีธัญบุรีนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาหาเราสองคนนะคะ ชื่ออ่ะติดต่อมิงโดยตรงหรือติดต่อโตโต้ได้เลย
ใช่ค่ะ
รถมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถอ่า เอส ยู วี หรือตัวไหนก็แล้วแต่นะวันนี้หนูไลฟ์ได้ไม่เยอะนะพี่เพราะว่า
อือหือ ใช่มันข้างในมันมืดมากเลยค่ะ
มืดมากเพราะว่าฝนมันแบบมันมันทั้งวันเลยตอนแรกเลยจะไม่ไลฟ์แต่กลัวลูกค้าแบบถามหา
ใช
นะให้เจอกันนิดนึงนะ
่
อยากจะทักไลน์ส่วนตัวมา add มาได้เลยค่ะคุณพี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตอบคำถามทุกอย่างให้นะคะ add ไลน์
ค่ะ
panpan ก็ได้เนาะหรือว่าจะส่วนตัวมาก็ได้นะคะ ก็วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะ ชอบรถคันไหนพิมพ์ไว้นะคะ เดี๋ยวมาตอบเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ